ไม่มีขา ไม่มีขีดจำกัด นี่คือคำพูดของกัญญา แซซา ซึ่งเป็นคำขวัญที่นักสเก็ตมืออาชีพผู้ดุดันยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นเรื่องจริง ในขณะที่เธอทำลายทัศนคติแบบเหมารวมที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงไปทีละอย่าง กัญญาวัย สามสิบเอ็ด ปี นักกีฬาและนักโต้คลื่นพาราลิมปิก นักแสดงฮอลลีวูด และนางแบบบนรันเวย์ คือพลังที่น่าจับตามอง และตอนนี้เธอสามารถเพิ่มตำแหน่งสถิติโลก และเป็นดาวเด่นของ Guinness World Records สองพันยี่สิบห้า เข้าไปในรายชื่อชัยชนะอันยาวนานของเธอ เธอประสบความสำเร็จในการยืนแฮนด์สแตนด์บนสเก็ตบอร์ดที่ยาวที่สุดได้สำเร็จ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจที่เห็นเธอพยุงตัวเองไว้บนกระดานเป็นเวลา สิบเก้าจุดหกห้า วินาที ฉันคิดว่านี่เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่เปลี่ยนอาชีพการงานที่เกิดขึ้นกับฉัน เธอกล่าวถึงการยืนหยัดทำลายสถิติของเธอ เป็นเรื่องเหลือเชื่อสำหรับฉันที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้ผู้อื่นได้เห็น ฉันได้สร้างผลกระทบต่อผู้อื่นในรุ่นต่อๆไป เธอกล่าวเสริม ตอนที่เธอยังเป็นเด็กทารก กัญญาถูกพบข้างถนน โดยผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านโรงเรียนวัดในปากช่องประเทศไทย หลังจากหญิงคนนั้นได้ยินเสียงร้องของเธอ กัญญาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ด้านพยาบาล เรียกกันติดปากว่าพยาบาลแม่จัน และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลดูแลเธอจนถึงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอรับเลี้ยงโดยครอบครัวชาวอเมริกัน เธอย้ายไปพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน เธอเติบโตมาพร้อมกับพ่อแม่ของเธอเจนและเดฟ และพี่ชายสองคนของเธอ คนที่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของฉันคือเจน แม่ของฉัน และพยาบาลหญิงไทยทุกคนที่ช่วยเลี้ยงดูฉันให้เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง รักอิสระ เธอกล่าวถึงผู้คนที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้เธอต่อไป แต่ฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นพันธุกรรมสำหรับฉันที่ต้องเป็นตัวฉันในทุกวันนี้ บางครั้งเราก็มีมันอยู่ในจิตวิญญาณและเลือดของเรา แต่คนอื่นคนอื่นก็ช่วยผลักดันคุณให้กลายเป็นอย่างที่คุณเป็นทุกวันนี้ กัญญาเผชิญกับความท้าทายหลายประการในช่วงแรกของเธอในอเมริกา และจำได้ว่าอุปสรรคทางภาษาเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่น่าหงุดหงิดที่สุด นอกจากนี้เนื่องจากมีนิ้วเป็นพังผืด เธอจึงเข้ารับการผ่าตัดที่มือหลายครั้ง เธอมีความเป็นอิสระและซื่อสัตย์ต่อตัวเองอยู่เสมอ เธอพบความเข้มแข็งในความยากลำบาก เมื่อมองย้อนกลับไป กัญญายังจำตัวเองว่าเป็นเด็กป่า เป็นคนเข้าสังคมได้ มุ่งมั่น อยู่ร่วมกับเพื่อนๆอย่างรวดเร็ว ชอบเล่นกับเพื่อนๆ ละแวกบ้าน เข้าร่วมทีมเชียร์จนถึงปีแรก ของโรงเรียนมัธยม ในโรงเรียนมัธยมปลาย เธอจองเป็นครั้งแรก ในขณะเดียวกัน ด้วยความต้องการที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เธอยังได้เจาะลึกกีฬาที่ปรับเปลี่ยนได้มากมาย เช่น เธอลองแข่งวีลแชร์ รักบี้วีลแชร์ ว่ายน้ำ และฮอกกี้เลื่อนหิมะ และอื่นๆอีกมากมาย ตอนนั้นเองที่เธอค้นพบสเก็ตบอร์ด โดยสังเกตเห็นกระดานที่เพื่อนคนหนึ่งของเธอได้รับจากพี่ชายของเธอ เธอตัดสินใจว่าอยากจะลองดู และตกหลุมรักความตื่นเต้นของการนั่งรถทันที ความพยายามครั้งแรกของฉันคือการขี่ลงเขาข้างบ้านของฉัน และมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุด หลังจากขี่สเก็ตบอร์ดของเพื่อนเป็นครั้งแรก กัญญาก็ติดใจ ตั้งแต่วันนั้น ฉันขอแม่เล่นสเก็ตบอร์ด เธอจำได้ หลังจากนั้น เธอเริ่มไปที่ลานสเก็ตในพื้นที่ของเธอ เพื่อปลูกฝังความหลงใหลที่เพิ่งค้นพบ ขณะเดียวกันก็ประสบความสำเร็จในฐานะนักกีฬากรีฑาและนักกีฬา ฉันเริ่มต้นจากการเป็นนักกีฬาวิ่งพาราลิมปิกเป็นครั้งแรก ในฐานะนักกีฬาที่ ห้าสิบสี่ ในการแข่งขันวิ่งระยะสั้นสำหรับการแข่งรถบนลู่วิ่งวีลแชร์ โดยที่ฉันมีเก้าอี้ลู่วิ่งที่ออกแบบเองสำหรับลู่วิ่ง โดยเฉพาะ เธออธิบาย นักกีฬาเริ่มแข่งวีลแชร์ในโรงเรียนมัธยมต้น และได้รับเหรียญรางวัลหลายเหรียญจากการแข่งขันระดับชาติ แม้ว่าเธอจะเกษียณจากการเป็นนักกีฬากรีฑาไปแล้ว แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอาชีพการงานอันรุ่งโรจน์เท่านั้น กัญญาสร้างประวัติศาสตร์ของการเล่นสเก็ตบอร์ดและประสบความสำเร็จแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ความสำเร็จมากมายที่เธอได้รับเชิญให้เข้าร่วม X Games ในปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้เธอยังลงแข่งขันใน Dew Tour สองพันยี่สิบสอง ในเมืองดีมอยน์ รัฐไอโอวา ซึ่งเธอได้อันดับที่สองในการเล่นสเก็ตบอร์ดแบบปรับเปลี่ยนได้บนถนนสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอชอบความรู้สึกของชุมชนที่ล้อมรอบกีฬานี้ ชิ้นโปรดของเธอบางชิ้นคือการบดแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ โดยให้สเก็ตบอร์ดสมดุลครึ่งหนึ่งที่ขอบและหลุดออกครึ่งหนึ่ง เคล็ดลับประกอบด้วยการเลื่อนไปตามขอบหรือราง โดยใช้รางของกระดานแทนล้อ และ ห้าถึงศูนย์ ฉันชอบเทคนิคเหล่านี้ เพราะมันสนุกที่จะทำและเคลื่อนไหวร่างกาย กัญญาอธิบาย แต่ท้องฟ้ามีขีดจำกัดเมื่อพูดถึงการแสดงผาดโผน และกัญญาก็รู้ดี นักกีฬาสาวจับตาดูลูกเล่นอื่นๆ ที่เธออยากลองแล้ว และสำหรับใครที่อยากเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ด เคล็ดลับหลักของกัญญาคือการเล่นให้สนุก เธอมีกิจวัตรที่เป็นระเบียบในการฝึกซ้อม และสิ่งที่เธอชื่นชอบในการเป็นนักกีฬาก็คือมันทำให้เธอรู้สึกดีที่ได้เข้มแข็ง
รู้
ในขณะนี้ เธอเล่นสเก็ตทุกวันและออกไปข้างนอกทุกครั้งที่ทำได้ ไม่ว่าจะเดินป่าหรือเพียงเพื่ออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แม้ว่าเธอจะยกระดับการฝึกซ้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆ แต่เครื่องมืออย่างหนึ่งที่เธอชื่นชอบเมื่อออกกำลังกายคือลูกบอลยา ซึ่งเธอใช้สำหรับการออกกำลังกายต่างๆ เธอยังทำงานร่วมกับโค้ชที่จะคอยแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอด้วย หลังจากประสบกับวินัยที่แตกต่างกันมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอมีโอกาสพัฒนากิจวัตรการออกกำลังกายของตัวเอง โดยเน้นที่ตัวเอง ความต้องการ และความเป็นอยู่ที่ดีของเธอ ฉันมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน และโดยปกติแล้วเมื่อคนอื่นฝึกด้วยขาของพวกเขา ฉันมักจะออกกำลังกายเดี่ยว เธออธิบายเกี่ยวกับกิจวัตรการออกกำลังกายที่เธอทดลองและทดสอบมาแล้ว ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องขาอีกต่อไป เธอพูดตลก ด้วยความสามารถในการแข่งขันและแรงผลักดันอย่างต่อเนื่องในการก้าวข้ามขีดจำกัด และบรรลุเป้าหมายใหม่ๆ กัญญาฝันใหญ่และคว้าทุกโอกาสเพื่อให้ความสำเร็จของเธอดังกว่าคำพูดของเธอ อย่างไรก็ตาม ระหว่างมือที่ทำลายสถิติกับอาลี เธอรู้อยู่เสมอว่าเมื่อใดควรให้เวลาตัวเองได้หายใจและเติมพลัง บางครั้งฉันก็เป็นคนสมบูรณ์แบบได้ เธอสารภาพ และฉันแค่อยากทำหลายๆ อย่าง แต่บางครั้งคุณต้องหายใจและดูแลตัวเอง ไม่เช่นนั้น คุณจะเกิดความวิตกกังวล เมื่อเธอไม่ได้แสดงผาดโผนจนตะลึงบนสเก็ตบอร์ด คุณจะพบว่ากัญญานำพลังงานที่ไม่สิ้นสุดของเธอไปสู่สาขาอื่นๆ เธอสนุกกับการแสดงเป็นพิเศษ และอยากจะทำสิ่งนั้นมากกว่านี้ในอนาคต นักกีฬารายนี้ปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอและแสดงในภาพยนตร์และรายการทีวีชื่อดัง เช่น ภาพยนตร์ปี สองพันยี่สิบสอง เรื่อง Babylon และซีรีส์ทางทีวีชื่อดังเรื่อง The Walking Dead พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสบายใจพอ กันพอ กันบนกระดานและหน้าเลนส์กล้อง แขกรับเชิญของเธอแสดงในรายการทีวีแอคชั่นอเมริกันเรื่อง Hawaii ไฟว์ ศูนย์ ในบทบาทของนักโต้คลื่น โรซีบารา นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมแฟชั่นที่ครอบคลุมมากขึ้น และเป็นนางแบบให้กับแบรนด์ต่างๆ เช่น Abercrombie และ Fitch Sephora Sweaty Betty และ Adidas Skateboard เธอเปิดตัวอย่างเป็นทางการบนแคทวอล์กระหว่างรันเวย์ Victoria's Secret สำหรับ เอ็น วาย เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสาม นอกเหนือจากความสำเร็จด้านกีฬาและอาชีพของเธอ ทุกๆวัน กัญญายังใช้เสียงของเธอเพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้กับคนรอบข้าง และเป็นผู้สนับสนุนที่ทรงพลังสำหรับคนพิการ แค่รู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ไม่ปลอดภัย แม้แต่คนที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบก็ยังไม่ใช่ เธอ ฉันเดินกับเรื่องราวชีวิตของฉัน เพื่อสนับสนุนผู้หญิงอื่น ให้เป็นเจ้านายที่เป็นอิสระ เพื่อให้มีพลังพิเศษมากมาย และสนับสนุนสิทธิในการเข้าถึงของผู้ทุพพลภาพ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการค้นหาสาระน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ